ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online 4 ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมี แอปแอปหนึ่งมาแนะนำครับ เป็นแอป Auto Click ครับ เอาไว้ คลิก Manager ใน FIFA Online 4 Mobile ครับ สำหรับท่านไหนที่ ไม่มีคอมครับ และอยากจะ เก็บของรางวัล ในมือถือครับ และไม่อยากเสียเวลามานั่งกดครับ ก็ใช้แอป Auto Clicker นี้ได้ครับ ก็มีดาวน์โหลดใน Play Store ครับ โหลดเสร็จก็เปิดเข้ามาเลยครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้ให้เรากดตกลงครับผม มันก็จะเด้งมาในการเข้าถึงครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ไปที่แอปครับ แล้วก็เปิดมันครับ มันก็จะเด้งมาให้กดตกลงครับ กดตกลงเสร็จแล้วแล้วก็กลับไปที่แอปครับ มาหน้านี้ แล้วเราไปที่การตั้งค่าครับ เราเลือกหน่วยเป็น second นะครับ แล้วเลือกไว้ที่เลข 5 ครับ เป็น 5 วินะครับ โฆษณาปิดออกไป ต่อมาเรากดไปที่คำว่าทำให้สามารถครับ มันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราไปเปิดเกม FIFA Online 4 Mobile เลยครับ ก็ เอาไว้กดสำหรับท่านไหนที่มีคอมเล่นแล้วอยาก เก็บกิจกรรมนะครับ ทำอีเวนต์เก็บกิจกรรมรับของรางวัลนะครับ ก็ในมือถือมันก็แจกอยู่นะครับ มันแค่จะสู้ ในคอมไม่ได้แค่เรื่องออนเวลาครับ ในมือถือมันยังมีเล่น 10 นัดต่อวันอยู่ครับ ก็เราก็ออโต้คลิกทิ้งไว้ ประมาณ 3 ชั่วโมง ต่อวันครับ ก็ได้แล้ว 10 นัดครับ 3 ชั่วโมงไม่เกิน 4 ชั่วโมงครับ พอเปิดเกมเข้ามานะครับ รอสักครู่ครับ เปิดเกมเข้ามาแล้วเราไปที่หน้ากดแรงเราเลยครับ ต้องมาที่หน้าจัดแผนนะครับ แล้วเรากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลข 1 ขึ้นมาครับ ให้เราลากมาไว้ตรงคำว่ายืนยันนะครับ ต่อไปกดอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะขึ้นเลข 2 ครับ แล้ว เราก็ลากไปที่ตรง มือโกครับ ต้องเอาไว้ประมาณมือโกครับ ต้องตั้งเหมือนกันนะครับ ต่อมาเรากดย้อนกลับมาครับ แล้วเรากด play เลยครับ ปุ่มสีฟ้าครับ มันก็จะคลิกของมันครับ ปุ่มแรกก็เอาไว้กดให้มันเล่นของมัน ส่วนปุ่มที่2นี้ตั้งไว้ตรงนั้นเพื่อเวลาอีกฝ่ายหลุดครับ มันก็จะขึ้นปุ่มมาให้กดตกลงให้กดยืนยันอะไรตรงนั้นนะครับ ก็เลยต้องตั้งเอาไว้ตรงนั้นครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ เราก็ทิ้งไว้ปล่อยไว้ครับ มันก็จะรันโปรแกรมของมันไป เราก็มีเวลาทำอย่างอื่นครับ นี่ครับ มันก็เล่นของมันไปแล้ว ก็เปิดออโต้คลิกตัวนี้ทิ้งไว้ครับ ครับ การตั้งค่าการวางปุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มีสาระและมีประโยชน์สำหรับท่านก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ